นี่คือสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้า อุปกรณ์ที่มาหยุดการทำงานของปั๊มน้ำเมื่อน้ำเต็มถัง และจะทำงานอีกครั้งในเมื่อน้ำในถังเหลือน้อย การต่อก็ไม่ยากดูตามคู่มือได้ อย่างในภาพนี้ ให้เราเอาแป้นที่เขาให้มามายึดกับโครงเหล็ก หรือฝาแท้งน้ำให้แน่น อย่างในคลิปนี้ หลังจากนั้นเราเอาสวิตช์มาสวม โดยให้เชือกอยู่ด้านล่าง แล้วก็บิดให้แน่นแล้วก็เราเอาลูกตุ้ม มัดด้านบน ด้านบนคือระดับน้ำสูงสุด ด้านล่างคือระดับน้ำต่ำสุด เวลาน้ำอยู่ระดับต่ำสุด เครื่องมันจะเปิด เวลาน้ำขึ้นไประดับสูงสุด เครื่องจะปิด เรามาดูหลักการทำงาน เมื่อน้ำขึ้นสูง เครื่องจะดับ เมื่อน้ำลง เครื่องจะติด น้ำขึ้น เครื่องดับ น้ำลง เครื่องติด นั่นคือการทำงานของปั๊มน้ำครับ ของสวิตช์ลูกลอยปั๊มน้ำ อุปกรณ์แต่ละยี่ห้อมันทำงานคล้ายกันครับ แต่สำหรับรุ่นรุ่นนี้ใช้จริง ทดลองจริง ใครสั่งซื้อกดในตะกร้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ